สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามที่น่าสนใจมากนะครับว่าเฮ้ยมันมีบางคนเนี่ยพูดว่าเฮ้ย C เนี่ยเร็วกว่า Python นะ Python นะช้ากว่า C จริงเปล่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ วันนี้เราจะมาอธิบายในเชิงของเทคนิคแล้วกันว่าเฮ้ย เบื้องหลังการทำงานของ 2 ภาษานี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรทำไม 2 ภาษานี้ถึงมี performance ที่แตกต่างกัน โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอันเนี่ยมันมีความ อะไรที่เป็นข้อดีอะไรที่เป็นข้อเสียของการ วิธีการออกแบบภาษาแบบนี้ โอเคไหมโอเค ก็เราขอเริ่มจากทำความเข้าใจในคอนเซปต์พื้นฐานที่สุดกันก่อน ก็คือคอนเซปต์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมันไม่ได้เข้าใจภาษา programming เหมือนที่เราเห็นเหมือนที่เราพิมพ์กันลงไปที่เป็น source code โอเคปะเครื่องเข้าใจภาษาตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า machine code หรือ machine code โอเค แล้วแต่จะอ่านแล้วกันนะครับ machine code เนี่ยมันเป็นเหมือนชุดคำสั่งที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะ fetch แล้วก็เข้าไปทำงานตรงๆได้เลย โอเคไหมคือถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง มันมีลักษณะของการดีไซน์อะไรพวกนี้ยังไงอะครับ แนะนำให้ไปเรียนพวกวิชา Computer Architecture นะครับ เดี๋ยวเราน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น โอเคปะ ใครอยากรู้ไปอ่านเพิ่มนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกก็คือว่า Machine Code นะครับ คือถ้าใครเคยเห็นในตัว Machine Code เนี่ย เราจะรู้ว่า <laughs> โอ้โห มันไม่ใช่อะไรที่เราสามารถเขียนมันได้อย่างง่ายดาย โอเคปะเราไม่สามารถเขียนมันได้อย่างง่ายดายเว้ย เช่น let's say ว่าเอ้ย เราจะเขียนโปรแกรมแบบเพื่อจะคำนวณอะไรมันซับซ้อนมากๆครับ สุดท้ายแล้วมันกลายว่า อ้าว เราก็ต้องมานั่งแบบ คิดว่า เฮ้ย ฉันจะ fetch อันนั้น ฉันจะเก็บลง register อันนี้ เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ productivity เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดภาษา programming ขึ้นมา มีบนปัจจุบันนี้เรามีหลายภาษามาก C C++ C Sharp Python Golang Scala Rust Assembly เยอะ <laughs> ไปหมดเลยใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับโปรแกรมเมอร์ทำให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะฉันจะเขียน Machine Code มาหน้าตายังไงใช่ป่ะเพราะอย่างที่เราบอกก็คือว่าคอมพิวเตอร์เข้าใจแค่ Machine Code ดังนั้น เมื่อเรามีภาษาครับมันจะต้องมีตัวแปลงอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ภาษา programming เนี่ยครับมันกลายร่างไปเป็น Machine Code ซึ่งโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า compiler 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 Anything you wanna read it โอเคปะ Anything you wanna read โอเคไหม compiler นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่แปลงจาก source code ให้กลายเป็น machine code ดังนั้นเวลาโปรแกรมถูก compile เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็กลายอยู่ในรูปของ machine code ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราไปเปิดในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะเรียกไฟล์พวกนี้ว่า executable files ใช่ป่ะ เป็นไฟล์ที่สามารถ execute หรือว่าทำงานได้นั่นเอง ถ้าเป็น Windows ก็จะเป็น .exe ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น Mac ก็ไม่มี dot ใช่ป่ะ หรือว่า Linux ก็ไม่มี dot Unix system ไม่มี dot ใช่ป่ะ ลักษณะแบบนี้ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ ปัญหาของการใช้ compiler คือ เมื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยเรามีความซับซ้อนมากขึ้น คอมพิวเตอร์เรามีความหลากหลายมากขึ้นเนาะ architect ต่างกัน architect ไปเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์ architect นะครับ เช่น x86 กับ ARM หรือแม้กระทั่งว่าคอมพิวเตอร์บางตัวอาจจะมีชุดคำสั่งที่แตกต่างกันไป หรือคอมพิวเตอร์บางตัวอาจจะมีชุดคำสั่งพิเศษ ขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางอย่างให้มัน optimize ให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น นะทำให้มันก็จะมี compiler สำหรับ OS นั้นสำหรับ OS นี้สำหรับ CPU architect แบบนั้น CPU architect แบบนี้เต็มไปหมดเลย โอเคนะเช่น บน Mac เองเนี่ยครับที่ผมใช้ Mac เนี่ยนะ เมื่อก่อนเราอาจจะมีแค่ compiler ที่ compile ตัว executable สำหรับ Mac OS ใช่ไหมอาจจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเราลองไปโหลดตัว compiler เช่น let's say C compiler เช่น GCC ใช่ไหมครับ เช่น GCC เนี่ย GCC มันก็จะมีแบบแยกเวอร์ชันด้วยนะ ถ้าขนาดเป็น Mac เหมือนกันนะ มันจะเป็นเวอร์ชันที่ compile สำหรับ Intel CPU กับอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย มันจะ compile Apple Silicon ก็คือเป็น ARM base อันนึงเป็น ARM base อันนึงเป็น x86 base ใช่ปะมันก็จะมีการ compile ด้วยชุดคำสั่งที่แตกต่างกัน ใช่ไหมหรือโปรแกรมบางตัวที่เราใช้งานกันปัจจุบันเนี่ยบน Mac อะครับ บางโปรแกรมก็จะ support บน Intel only ใช่ไหมก็ต้องใช้ Rosetta เข้ามาแปลงใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเขาใช้ compiler ที่ compile มาสำหรับตัว Intel CPU ใช่ป่ะ เมื่อเราต้องการจะเอามารันบน Apple Silicon เราก็ต้องใช้ Rosetta ในการทำ translation ไปมาใช่ไหมอ่ะ อันนี้ช่างมัน โอเคไหมแต่ถ้าใครเข้าใจ Architect ทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ถูกไหมครับ ปัญหาใหญ่ ๆ ของภาษาที่ทำงานโดยใช้ compiler คืออะไร ถ้าคุณต้องการจะเอาไปรันในอีก environment หนึ่ง คุณต้องอาจจะเอาไปรันในอีก system หนึ่ง คุณต้องการจะเอาไปรันในอีก architect หนึ่ง คุณก็ต้อง compile มาหนึ่งที compile มาหนึ่งที compile มาหนึ่งที และสมัยก่อนเนี่ย ต้องยอมรับว่า architect ของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีความแบบหลากหลายกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันมากๆ แบบต่างคนต่างทำนู่นทำนี่ขึ้นมา หรือแม้กระทั่ง CPU ที่อยู่ในยี่ห้อเดียวกันเองเนี่ย คนละรุ่นกันก็คือเมื่อก่อนก็คือแทบจะคนละเรื่องกันเลย <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีการบางอย่างสิวะ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ วิธีการตรงนั้นเนี่ย เราเรียกมันว่าการใช้พวก interpreter มันต่างกันยังไงล่ะ <laughs> คือปกติแล้วเนี่ย เรา compile จาก source code ไปเป็น machine code เลย ถูกปะก็คือสามารถทำงานได้ตรงๆเลยใช่ไหม แต่ในเมื่อเรามีปัญหาว่าเฮ้ยมันมี architect หลากหลายมาก งั้นเราแปลง source code เราเนี่ย ให้มันอยู่ในรูปแบบหนึ่งที่มัน universal กับทุกๆ CPU ก่อนไหม กับทุกๆ อย่างเลย ให้มัน universal ตรงกลางไว้อันหนึ่ง ไม่ได้ specific ว่ามันจะเป็นอะไร แล้วเราค่อยใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาอ่านไอตัวตรงกลางนี้แล้วแปลงมันให้กลายเป็น machine code อีกทีหนึ่งที่ปลายทางแล้วตอนที่เรารันไอคอนเซปต์เนี้ยครับ เราเรียกมันว่าการใช้ interpreter interpreter เนี่ยก็เลยเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่เข้ามาอ่าน e file ตรงกลางเนี้ยแล้วแปลงมันให้กลายเป็น machine code แล้วให้เครื่องคอมพิวเตอร์รัน แต่สิ่งที่ interpreter ทำแทนที่มันจะ compile ทั้งหมด มันแทนที่มันจะ interpretate ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ ไม่ interpreter เนี่ยครับ มันจะ interpretate ทีละบรรทัด ไล่ไล่ไล่ลงมา ก็คืออ่าน แล้วก็แปลให้เป็น machine code execute อ่าน แปลงเป็น machine code execute อ่าน แปลง machine code execute ลงไปเรื่อยๆ ในลักษณะแบบนี้ ตัวอย่างของภาษาที่เป็น interpreter นะครับ ก็คือ Java อ่ะ classical example Java ใช่ปะ Java ถ้าเราเคยเรียนหรือว่าเคยใช้กันมาก่อนเนี่ย เวลาเราจะเขียนโปรแกรมบน Java เราต้องลง 2 อย่างใช่ปะคือ JDK ก็คือ Java Development Kit กับ JRE ใช่ไหมครับ Java Runtime ใช่ไหมซึ่งโดยปกติแล้วคนทั่วๆไปที่เขารันโปรแกรมอย่างนี้เนี่ยเขาจะใช้แค่ JRE หรือว่า Java Runtime ใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนที่อยู่ใน JDK เนี่ยมันจะเป็นพวก Java javac ใช่ไหมไอพวก javac อะครับ Java C Java Compiler ใช่ปะก็คือเป็นตัวแปลงมัน ซึ่งในตัว Java เนี่ยครับ เวลาเราเขียนแล้วเราใช้ javac เนี่ยแปลงมันนะครับ มันจะอยู่ในรูปของ byte code เขาเรียกมันว่า byte code เป็น universal form ที่รันบนที่ไหนก็ได้ใช่ปะแต่ปัญหาคือ เฮ้ย มันไม่ specific ใช่ไหม เขาก็จะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน JRE หรือ Java Runtime อะครับ เขาเรียกว่า Java Virtual Machine JVM JVM เนี่ยก็จะเข้ามาอ่าน byte code ทีละบรรทัดเลย แล้วก็ translate มันให้อยู่ในรูปของ machine code แล้วค่อยสั่งให้มันเป็น execute อีกทีหนึ่ง แล้วก็ run แบบนี้ไปเรื่อยๆคอนเซปต์เดียวกันนี้เนี่ยก็ถูกนำมาใช้ในภาษา Python ด้วยเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับ ดังนั้น ภาษาบางภาษาเนี่ยในโลกนี้เนี่ยก็จะทำงานโดยการใช้ compiler บางภาษาในโลกเราก็จะใช้ interpreter ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะอยู่ในคอนเซปต์ประมาณ 2 ตัวนี้ใหญ่ ๆ แต่มันก็จะมีบางภาษาที่มันอาจจะมีความแบบ drift king <laughs> ออกไปเล็กน้อยอะไรแบบนี้ครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มกันได้ ทีนี้ การใช้ interpreter เนี่ยข้อดีอย่างที่เราบอกก็คือว่าเฮ้ย เราไม่จำเป็นที่ต้องเขียนโปรแกรมสำหรับ system ใด system หนึ่งแล้ว เราสามารถเขียนโปรแกรมทีเดียว และเราสามารถที่จะนำมันไปรันได้ในทุกๆ system ใช่ป่ะมันเลยมีคอนเซปต์ตัวหนึ่งของ Java แบบเป็นสโลแกนตัวหนึ่งที่ Java หรือว่า Sun Micro เนี่ยขายแบบขายสุดๆไปเลยก็คือคำว่า write once, write once, run anywhere ก็คือเขียนหนึ่งครั้ง run ที่ไหนก็ได้ เพราะอะไร เพราะง่ายมากก็คือเวลาเราเขียนโปรแกรมออกมาครับ เราก็แค่แปลงมันให้เป็น byte code ใช่ป่ะ แล้ว ส่วนเครื่องที่ใช้ในการรันน่ะก็แค่เป็นเครื่อง system อะไรก็ได้ ที่ Sun Microsystem เขียน JVM ออกมา ง่ายเลย ถูกปะดังนั้น dev ทำงานได้แบบ ลื่นปื๊ดสปูดปูดปาดเลยใช่ปะเพราะอะไร เพราะว่าก็แค่ให้ Sun Microsystem เขียน JVM ให้เป็นคน control คนเดียวเลย แล้วเราก็แค่ compile bytecode ออกมา จบ ใช่ปะ ใครๆก็ชอบ ใช่ป่ะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือว่า ปัญหาของมันหลักๆ เลยเนี่ย มันคือเรื่องของ performance performance เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเวลามันทำงานนะครับ มันจะอ่านที่บรรทัด แปลง execute อ่าน แปลง execute อ่าน แปลง execute ซึ่งมันแตกต่างจากกลุ่มที่เป็นพวก compiler ที่เรา compile ทั้งหมดไปเป็น machine code แล้ว ดังนั้นสิ่งที่มันทำเมื่อมัน compile ผ่านแล้วก็คืออะไร ก็อ่านทำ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  ตรงๆได้เลย ใช่ปะเผลอๆ แม่งเปิดโปรแกรมมายัด system ทั้งหมด ยัดซอฟต์แวร์ทั้งหมดใส่เข้าไปในแรมแม่งทำงานแบบปุ๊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 บเลย easy ใช่ปะ เนี่ย อันเนี้ยมันคือ ความแตกต่างในแง่ของการทำงานของภาษาแต่ละภาษาว่าเฮ้ยมันมี engine ในการทำงานอย่างไร โอเคไหมบางภาษาใช้ interpreter บางภาษาก็ใช้เป็น compiler base ก็ขึ้นกับการดีไซน์ของภาษานั้นๆ อีกข้อดีหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจของภาษาที่เป็นกลุ่ม interpreter ครับ ส่วนใหญ่แล้ว interpreter เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ ถือว่าใหม่เมื่อเทียบกับ compiler โอเคป่ะมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างใหม่ไม่ใช่ compiler เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วภาษาที่เป็น interpreter ครับเขาจะออกแบบมาให้ค่อนข้างมีความ high level นิดนึง แล้วประกอบกับพอมันเป็น interpreter นั่นแปลว่าเราสามารถ run แล้วเราก็สามารถเขียนโค้ดเพิ่มเพิ่มเพิ่มลงไปได้ เหมือนที่เราเขียนในพวก interactive environment บน Python ใช่ปะหรือใช้ Python Notebook พวก Jupyter อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันสามารถทำได้ ซึ่งถ้าเราใช้ compiler คุณต้องเขียนให้เสร็จ แล้วคุณ compile แล้วคุณค่อย run ใช่ปะแต่อันนี้คุณสามารถเขียนแล้วก็เออลอง run ดู เออตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ ลบออกไป ก็ไม่ต้อง compile ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้อง run ใหม่ทั้งหมดใช่ปะเนี่ยคือข้อดีของพวก interpreter มันคือตรงนี้เลย ที่มันทำให้แบบมันดีมากๆ ใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราบอกว่ามันช้ามันช้าเนี่ย มันช้ากว่ากันขนาดไหน เราขอยกตัวอย่างที่เราคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพ ให้ทุกคนได้เห็นภาพได้ง่ายที่สุดของเรื่องของ performance ที่เกิดขึ้นกับพวกภาษาที่เป็น compiler base กับพวกที่เป็น interpreter base ละกัน ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างเป็นคู่กัด ที่ทุกคนแบบคุยกันอะไรก็ไม่รู้กันเยอะมากก็คือ C กับ Python นะครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับการหาค่าเฉลี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอตัวเองขึ้นมา โอเคไหมอ่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นหน้าจอผมแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่หรือไม่ โอเค เห็นแล้วนะครับ เอาล่ะ โปรแกรมที่ผมบอกที่ผมจะทำก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ผมขอเริ่มจากภาษา C ก่อนละกัน ภาษา C นะ เราทำงานง่ายมากก็คืออะไร ผมเริ่มจากการสร้างตัวแปรชื่อ n ขึ้นมา ก็คือเป็นตัวแปรที่เก็บว่าเราจะ run กี่ครั้งเนาะ เราจะสุ่มตัวเลขกี่ครั้งนะครับ แล้วก็มีค่า sum เพื่อจะ sum ตัวเลขใช่ป่ะ เพราะว่าการหาค่าเฉลี่ยก็คืออะไร เอาค่า x แต่ละตัวบวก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 กัน แล้วหารด้วย n ใช่ไหม ทุกคนหาค่าเฉลี่ยเป็นใช่ไหมโอเค นะผมก็มี sum เป็น0เรียบร้อยแล้ว ผมก็แค่ loop ไปจำนวน n ครั้งใช่ไหมครับ ใช้ for loop เนอะแล้วก็ให้ sum เนี่ยบวกเท่ากับ random โดยที่ว่าผมเนี่ยจะ random เลขตั้งแต่ 1 ถึง 2,000 ตัวไหนก็ได้ใน1ถึง2,000 นะครับ ผมไม่แคร์มันจะซ้ำไม่ซ้ำผมไม่แคร์ ขอแค่ random แล้วมี operation ของการบวกเข้าไปผมพอใจแล้ว โอเคปะบวกเข้าไปเสร็จปุ๊บ ผมก็แค่ให้ mean เท่ากับ sum หารด้วย n ตามสูตร ใช่ไหมอันนี้คือเป็นภาษา C นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ภาษา Python ง่ายมากใช้โมดูลชื่อ random นะครับ แล้วก็ วานิลานะครับ อันนี้ตอนนี้คือผมสร้าง n เท่ากับ 10 ล้านขึ้นมาเนอะแล้วก็มี sum เป็น0นะครับ แล้วก็บวกกันก็คือให้ random randint ตั้งแต่ 1 ถึง 2,000 แล้วก็สุดท้ายก็เอามาหารกัน โอเคไหมผมลืมไปตรงนี้นิดนึง ผมตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง run กันดีกว่า อันนี้ต้องเอาออกแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะผมตัวเลขผิดนะครับ ผมเริ่มจาก run Python ก่อนละกัน อ่ะ Python แล้วก็ py vanilla ปึ๊บ โอ้ย ขอโทษ ลืม ผมต้อง time Python py vanilla ก็คือเราใช้คำสั่งชื่อ time ใช่ไหมครับ เพื่อจะนับว่าเวลาที่ process เนี้ยมัน run เนี่ย มัน run ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่า process นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาทั้งหมด 4.89 วินาทีในการหาค่าเฉลี่ยจำนวน 10 ล้านตัวนะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา compile ตัว source code เมื่อกี้กันนะครับ gcc ปุ๊บ โอเค ผม compile เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ time c vanilla ปึ้ง จะเห็นว่าตอนนี้ผมหาค่าเฉลี่ย 10 ล้านตัวเหมือนกัน Python ใช้ 4.89 วินาที แต่ว่า C เนี่ยผมใช้ 0.09 วินาทีเท่านั้น ห่างกันกี่เท่าครับ ทุกคนลองบวกเลขกันดูได้ โอเคไหมถามว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้ ตรงนี้นะครับ คือไคลแม็กซ์ที่สำคัญมากๆ เป็นแล้วก็ทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ทำให้ illustrate ได้เห็นชัดขึ้นว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราลองดูที่โปรแกรมนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเป็น Python ละกันอ่ะ Python นะครับอ่ะตรงเนี้ยมันก็อ่าน import execute อ่านแปลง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  execute เห็นปะมันจะเกิดการอ่านแปลง execute เนี่ยวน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 อยู่เยอะมากเลยใช่ป่ะ จนจบก็อ่านแปลง execute เป็นตัวจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันมีการอ่านแปลงเยอะมากเลยใช่ป่ะ การแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งมันมี overhead สูงมากใช่ไหมครับ เมื่อเทียบกับไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันถูก pre compile ไปหมดแล้ว เนี่ยมันถูก compile ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำก็แค่อะไร อ่าน execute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  นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไม Python ในความเป็นจริงแล้ว มันถึงช้ากว่าภาษา C มาก ๆ เพราะจุดอ่อนของมันก็คือ interpreter หรือมันก็คือจุดแข็งของมันด้วย คือจุดอ่อนกับจุดแข็งไม่คือจุดเดียวกัน โอเคปะทีนี้ผมอยากจะให้ดูอีกโปรแกรมหนึ่งครับผมจะให้ดูอีกโปรแกรมหนึ่ง ผมจะ time Python แล้วก็อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ผม run Python นะครับ แต่เฮ้ย ทำไมผมทำเหมือนกันเลยอ่ะ ผมใช้ 0.1 วิเฮ้ยนี่มันเร็วเกือบเท่าภาษา C แล้วใช่ปะเฮ้ย ทำไม Python ถึงเร็วได้เท่าภาษา C เลยอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในไฟล์เนี้ยครับทุกคนอาจจะเห็นจากชื่อไฟล์ที่ผมรันเรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือผมใช้ NumPy ครับ NumPy ง่ายมากครับ ผมเริ่มจาก import NumPy เข้ามา แล้วก็กำหนด n เป็น 10 ล้านเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมใช้คำสั่ง np.random.randint ก็คือให้สั่งให้ random integer ขึ้นมา โดยที่ให้ random integer ตั้งแต่ 1 ถึง 2,000 มีขนาดเท่ากับ n ก็คือ 10 ล้านตัวใช่ไหมครับ จากนั้นตรงเนี้ยคำสั่งตรงเนี้ยผมจะได้เป็น numpy array ออกมา แล้วก็ dot mean ก็คือให้หาค่า mean จากไอ้ numpy array ชุดนี้ เราก็จะได้ mean ออกมา คำถามถามว่าโหแล้วทำไมมันถึงเร็วได้พอๆกับ C เลยอ่ะ เออ เคยสงสัยว่าเราว่าทุกคนแบบมันต้องมีคนที่เถียงคนนี้ขึ้นมาแน่นอนว่านี่ไง Python เนี่ยเร็วได้พอๆกับ C เลย มันต้องมีคนเถียงชัวร์ดิ เชื่อดิ <laughs> เพราะอะไรครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ไอ้ NumPy ที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยครับ เบื้องหลังของมันนะครับ มันก็คือ C source code ครับ ใช่แล้วครับ NumPy จริงๆแล้วถูกเขียนจากภาษา C ทั้งยวงเลยครับ <laughs> แล้วเวลาที่เรา install NumPy ในเครื่องของเราอะครับ ก็คือการที่เราโหลดตัวที่เขา pre-compile มาแล้ว หรือถ้าเราลงใน system ที่มันยังไม่ pre-compile มาให้ มันไม่มี pre-compile มาให้ เราในตัวพวก pip installer ครับ มันจะมีพวก wheel อะไรพวกนี้ที่มันจะมีคำสั่งในการแบบไปโหลดตัว source code มาแล้วก็ compile ในเครื่องของเราก็ได้ โอเคบ้างหรือถ้าใครเราไปเปิด GitHub แล้วเราง่วงละ <laughs> GitHub นะครับของ NumPy ดูครับ เราจะรู้ว่า เออ จริง ๆ แล้วไส้ในครับ มันเป็น C source code ทั้งหมดเลย นั่นทำให้ตัวถ้าเราใช้ NumPy ครับ ความเร็วที่ได้เนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ C มาก ๆ แต่มันจะไม่มีทางเท่า C เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้ว eventually นะครับ มันจะต้องมี overhead ของการใช้ interpreter เกิดขึ้นณ process ตรงนี้ ถูกปะเมื่อเทียบกับ C ที่เรา pre-compile ทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมดังนั้นสุดท้ายไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามแล้วเนี่ย ตัว Python speed performance ยังไงก็สู้ภาษา C ไม่ได้แน่นอน โอเคไหมเพราะ มันเป็นที่การออกแบบของภาษาที่มีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน ตัวหนึ่งใช้ compiler ตัวหนึ่งใช้ interpreter มันใช้งานไม่เหมือนกัน ซึ่งถามว่า interpreter มีข้อดีไหม ก็มี ใช่ไหม มันก็มีในแง่ของการที่เราสามารถเขียนเขียนแก้เขียนแก้ไปได้เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ อีกอย่างตัว Python เองเนี่ยเป็นภาษาที่มันค่อนข้างใหม่เมื่อเทียบกับภาษา C ดังนั้นเนี่ยความง่ายในการใช้งานก็จะง่ายกว่า มีคำสั่ง built in เยอะกว่าทำงานได้เยอะกว่า โดยที่เราไม่ต้องเขียนเองมาก โอเคปะอะไรในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ และในความเป็นจริงแล้วนะครับ ภาษา Python เนี่ยครับ ถ้าเราลองไป search ดูดีๆนะครับ Python distro ที่เราใช้งานอยู่นะครับ มันจะเรียกว่า C Python ครับ ใช่ครับ มันบิวจากภาษา C ทีนึง ใช่ Python มันก็คือบิวจากภาษา C ทีนึง โอเคปะแค่ว่าเออมันมี interpreter นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันจะมีพวก J Python ด้วยนะ ก็คือเป็น Python ที่เขียน interpreter เขียนจาก Java ด้วยนะ เออ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะเว้ย เออ หรือถ้าใครลองไปดูพวก Numba อะไรพวกเนี้ยครับ มันก็จะมีพวก ahead of time compiler อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีอะไรพวกเนี้ยเพื่อจะเข้ามาช่วยแบบ bump up speed ในการทำงานด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยครับเลยทำให้ Python เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะกับงานที่เราทดลองเปลี่ยนแปลงสร้างอัลกอริทึมอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้าง work มาก ๆ และยังไม่นับว่ามันมี library มันมีพวกเกี่ยวกับพวก ML อะครับ ซึ่งไส้อะมันเขียนด้วย C อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าโอเค performance มันอาจจะไม่เท่าคุณเขียน C ตรงๆ มันไม่มีทางเท่าอยู่แล้ว แต่ว่าความง่ายในการขึ้น velocity ในการขึ้น agility ในการขึ้นอะยังไงยังไงการใช้ lib มันก็ย่อมมี agility ที่ดีกว่าการแบบมานั่งแบบ train สมการในภาษา C เองถูกปะถึงแม้ว่าโอเคมึงจะรันช้ากว่า แต่ว่าการเขียนขึ้นมามันเร็วกว่าไง <laughs> มัน test เร็วกว่า มันเขียนได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นงานบางงานมันก็จะเหมาะกับการใช้ Python โอเคปะแต่งานบางงานที่เราต้องการ performance จริงๆ เราต้องการ access memory ที่ค่อนข้างลึกจริง ๆ มีการ handle อะไรที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ยังไงยังไงภาษา C ก็ยังโอเคกว่าอยู่ดี ถูกปะเพราะเราสามารถมีคอนเซปต์ของ pointer มีคอนเซปต์ของ memory handling มีคอนเซปต์ของ memory addressing ที่ค่อนข้างละเอียดกว่า มีคอนเซปต์ของการ parallel processing ที่ละเอียดกว่า แล้วก็ทำได้เยอะกว่า เพราะอะไร Python ติด GIL ใช่ไหมครับ Global Interpreter Lock ใช่ปะแต่ในภาษา C เนี่ย คุณสามารถเขียนยัน pthread คุณทำ semaphore lock ได้ คุณทำ critical code handling อะไรได้เยอะมาก ถูกปะเพราะมันเป็นภาษาที่ low level กว่า แต่มันก็แลกมากับความยากที่มากกว่า ความยากในการ implement ที่ยากกว่า ใช่ไหม option เยอะกว่าแบบลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยบอกไม่ได้ว่า เออ Python หรือ C อะไรดีกว่ากัน มันขึ้นกับการใช้งานของเราเนาะว่าลักษณะของการใช้งานของเราเนี่ยภาษาอะไรล่ะที่มันจะทำให้เราได้เปรียบทำให้เรา มันภาษาทำให้เราตอบโจทย์กับ solution หรือซอฟต์แวร์ที่เรากำลังเขียนหรือแก้ปัญหาอยู่มากกว่ากัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเทียบได้ตรงๆ โอเคปะอ่ะ เนี่ยแหละครับ คลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ก็ลองให้ดูขำๆนะครับว่าเออมันทำงานต่างกันยังไง แล้วมันเร็วไอ้ที่เขาว่ากันเนี่ยมันเร็วกว่ามันช้ากว่าเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ ก็ ลองมาคุยกันได้นะครับว่าแบบเออ <laughs> ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ จริง ๆ มันก็เป็นแบบเทคนิค ที่ค่อนข้าง fix ตายตัวพอสมควรเลยเนาะ <laughs> ครับก็ลองมาคุยกันได้ครับว่าแบบเออใช้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแบบใช้ C ทำอะไรใช้ Python ทำอะไรนะครับลองมาคุยกันด้านล่างได้นะครับ โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ จะได้เห็นคลิปเราอีกเยอะๆนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะทำคลิปที่มี สาระเล่าอะไรมากขึ้นเนาะในช่องของเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ